สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับสู่รายการข้อคิดจากข้อพระคำนะครับก่อนอื่นพี่น้องครับเรามาท่องนะสารบัญคัมภีร์ด้วยกันก่อนตั้งแต่ปฐมกาลถึงวิวรณ์นะครับฝึกท่องในการพี่น้องครับปฐมกาลอพยพเลวีนิติกันดารวิถีเฉลยธรรมบัญญัติโยชูวาผู้วินิจฉัยนางรูธ1ซามูเอล2ซามูเอล1พงศษัตริย์2พงศษัตริย์1พงศาวดาร2พงศาวดารเอสราเนหมีเอสเธอร์โยบเพลงสดุดีสุภาษิตปัญญาจารย์เพลงโซโลมอนอิสยาห์เยเรมีเพลงคร่ำครวญเอเสเคียลดาเนียลโอเชยาโยเอลอาโมสโอบาดีโยนามีคานาอูมฮับบากุเสฟัญญาฮักไกเสคาริยามาลาคีมัทธิวมาระโกลูกายอห์นกิจการโรม1โครินธ์2โครินธ์คาลาเทียเอเฟซัสฟิลิปปีโคโลสี1เทสโลนิกา2เทสโลนิกา1ทิโมธี2ทิโมธีติตัสฟิเลโมนฮิบรูยากอบ1เปโตร2เปโตร1ยอห์น2ยอห์น3ยอห์นยูดาวิวรณ์ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับพี่น้องครับการที่ผมท่องได้เพราะผมท่องมาตลอด30ปีนะครับคริสตจักรตรังตอนสมัยผมอยู่ช่วงแรกๆนะครับ ก็จะมีกลุ่มเซลล์ตามบ้านเนี่ยประมาณ18กลุ่ม และทุกกลุ่มเนี่ยเวลามีการประชุมกลุ่มนะครับก็จะมีการท่องสารบัญพีเสมอนะครับก็ขอบคุณพระเจ้าทำให้ผมเนี่ยก็ได้ตรงนี้มาด้วยแล้วไม่เคยทิ้งนะฮะ ผมเทศนาที่ไหนผมก็นำพี่น้องท่องสารบัญ แม้แต่กลับมาเทศนาที่คริสตจักรตรังผมก็ยังนำท่องสารบัญซึ่ง ทุกวันนี้ไม่มีใครท่องแล้วพี่น้องครับที่คริสตจักรตรังนะครับผมเหมือนมารื้อฟื้นใหม่นะเสียดายพี่น้องครับโครงการดีๆหรือว่าการทำกิจกรรมดีๆแบบนี้มันควรมีต่อเนื่องส่งไปเขาเรียกว่า สู่รุ่นลูกและรุ่นหลานให้รู้ว่าคริสตจักรของเราท่องสารบัญพีหรือครอบครัวเรา สมาชิกทุกคนนะคุณพ่อคุณแม่นะครับลูกๆหลานๆเราท่องสารบัญพีได้ก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีซึ่งกันและกันนะครับ วันนี้มาดูด้วยกันพี่น้องครับในพระธรรมอพยพนะบทที่19นะครับข้อที่5เหตุฉะนี้ถ้าเจ้าฟังเราและรักษาพันธสัญญาของเราไว้ เจ้าจะเป็นกรรมสิทธิ์ของเราที่เราเลือกสรรจากท่ามกลางชนชาติทั้งหลายเพราะแผ่นดินทั้งสิ้นเป็นของเราแหมพี่น้อง เรารู้ทุกอย่างนะครับในโลกนี้รวมทั้งจักรวาลรวมทั้งดวงดาวทุก ดวงนะครับบนท้องฟ้า พระเจ้าเป็นผู้เนรมิตสร้างพระองค์ทรงเป็นเจ้าของพี่น้องครับแน่นอนเรื่องนี้เป็นความจริงและเราเองก็ต้องยอมรับว่าพระคำของพระเจ้าก็เป็นความจริงเราได้อ่านเราได้ศึกษาพี่น้องครับถึงแม้ว่าโดยทางหลักการวิทยาศาสตร์มันอาจจะขัดแย้งแต่เราต้องเชื่อพี่น้องครับตามหลักการของพระเจ้าพี่น้องครับว่าทุกสิ่งนั้นเกิดขึ้นโดยพระเจ้าและโดยพระองค์เพื่อพระองค์อีกด้วยพี่น้องครับเช่นเดียวกันเราขอบพระเจ้าที่พระเจ้าบอกว่าถ้าเราฟังพระองค์ ตรงนี้สำคัญนะครับ ผมเคยฟังอาจารย์เทสบอลนะตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะมาเทศที่คริสตจักรร่มเย็นด้วยพี่น้องครับท่านบอกว่าหลายคนก็ถามบอกว่า จะฟังพระสุรเสียงพระเจ้าได้อย่างไร จะมั่นใจได้ไงว่าเป็นพระสุรเสียงของพระเจ้าท่านบอกอ่านพระคัมภีร์นั่นแหละ อ่านออกเสียงเหมือนที่ผมอ่านเมื่อกี้เนี่ยเหมือนพระเจ้าตรัสกับผมเหมือนตรัสกับพี่น้องใช่ไหมเหตุนี้ถ้าเจ้าฟังเสียงเรา นี่เหมือนพระเจ้าตรัส ท้าทายด้วยถ้าฟังเสียงของพระเจ้านะเรารักษาและรักษาพันธสัญญาของเราไว้ใช่ไหมมีข้อแม้เกิดขึ้นและมีเงื่อนไข เมื่อเราฟังพระเจ้าแล้วก็รักษานะครับพี่น้องนะพันธสัญญาของพระเจ้า คือพระเจ้าตรัสสอนตรัสเตือนอะไรก็ว่าไปตามนั้นนะตั้งแต่ปฐมกาลจนถึงวิวรณ์พี่น้องครับ น่าเสียดายนะครับที่คริสเตียนหลายคนไม่ค่อยที่จะเชื่อฟัง ไม่ค่อยที่จะปฏิบัติตาม คือพูดง่ายๆไม่ฟังเสียงของพระเจ้าพี่น้องครับเวลา เข้าสถานที่นมัสการอาจารย์เทศนาหลายคนก็ไม่ค่อยฟัง ไปกลุ่ม นะครับเซลล์ตามบ้านหลายคนก็ไม่ค่อยฟัง รู้ยังไงครับเวลาถามกลับไป บางคนใจลอยตกใจอาจารย์ถามมานะครับเนี่ยพี่น้องเป็นเสียอย่างนี้นะครับ ดังนั้นพี่น้องครับเราต้องตั้งใจในการที่จะฟังนะครับทุกครั้งที่มีผู้รับใช้พระเจ้าหรือจะไม่เป็นผู้รับใช้แล้วแต่พี่น้องครับเมื่อเขานะครับแบ่งปันพระคำพระเจ้า อาจจะเป็นพระคัมภีร์เพียงข้อเดียวก็ถือว่าสำคัญเพราะมันเป็นถ้อยคำของพระเจ้า ฟังไม่พอนำมาประยุกต์นำมาปฏิบัตินำมาใช้กับการดำเนินชีวิตของเราในแต่ละสถานการณ์แน่นอนพี่น้องครับเราคนละครอบครัวพี่น้องกับผมไม่เหมือนกัน นะฮะปัญหาก็อาจจะแตกต่างกันออกไป แต่เราทุกคนใช้พระคัมภีร์เล่มเดียวกันครับพี่น้องคือเราใช้ความคิดของพระเจ้านะและรักษาไว้มั่นอาจจะมีการล่อลวงอาจจะมีการชักจูงชักนำไปให้เราใช้วิธีอื่นๆนะฮะตามที่ทางโลกก็ใช้อยู่แต่เราจะไม่ใช้ เรายังคงรักษานะพันธสัญญาพระเจ้าไว้เชื่อฟังพระเจ้าเพราะอะไรครับเจ้าจะเป็นกรรมสิทธิ์ของเราเห็นไหมพี่น้อง ก็ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับทุกวันนี้ร่างกายของผมก็เป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าพระคัมภีร์ยืนยันชัดเจนว่าอะไรครับร่างกายเราเป็นวิหารของพระวิญญาณ และยังยืนยันว่าเราถูกเลือกโดยพระเจ้า ไม่ใช่เราเลือกพระเจ้านะครับเราถูกเลือกโดยพระเจ้าและแต่งตั้งอีก พระคัมภีร์เขาบอกว่าเราเป็นนะฮะประชาชาติที่บริสุทธิ์ เป็นคนงานของพระเจ้าเป็นธรรมิกชนของพระเจ้าที่ถูกแยกออกมาเป็นพิเศษเพื่อพระเจ้าโดยเฉพาะ นี่เป็นสิ่งที่คริสเตียนทุกคนต้องตระหนักนะครับ เราถูกแยกออกมาถูกเลือกออกมาถูกแต่งตั้งโดยพระเจ้า ดังนั้นเราควรที่เชื่อฟังและรักษาพี่น้องครับกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้าไว้จริงว่าจริงไม่ก็ไม่เพราะไม่เช่นนั้นพี่น้องครับใจละลวงเกิดขึ้นจบเลยนะครับ ผมเลยเตือนคริสเตียนหลายคนว่าถ้าไม่เชื่อฟังไม่อ่านพระคัมภีร์ไม่อธิษฐานไม่สารภาพบาป ไม่ประกาศไม่เป็นพยาน ไม่สนใจเลยนะครับในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำพี่น้องครับสุดท้ายก็เจอใจล่อลวงเกิดขึ้น แล้วก็เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนัง นำไปสู่ความบาปบาปซ้อนบาปแต่พี่น้องเราก็รู้ว่าค่าจ้างความบาปคือความตาย คริสเตียนที่ยังหมกมุ่นอยู่กับความบาปพี่น้องครับอยู่ภายใต้อานุภาพของมารร้าย วันสุดท้ายวันพิพากษาจะไปเหลือแล้วครับ ผมไม่รู้นะครับ ถ้าผมเทศนาในพิธีไว้ลายเนี่ยผมไม่เคยบอกว่าคนที่ล่วงหลับไปนั้นได้ไปสวรรค์แล้วนะครับ เพราะพระคัมภีร์ชี้แจงชัดเจนว่า พระเยซูจะเสด็จลงมา ปลุกคนที่ล่วงหลับไปนั้นให้ฟื้นขึ้นจากความตาย ทะเลต้องคืนคนจากทะเลเห็นไหมพี่น้องแดนคนตายต้องคืนมาทั้งหมด เพราะต้องเข้าสู่การพิพากษาก่อน พี่น้องชัดเจนไหมครับ นั้นผมบางครั้งผมฟังไม่รู้นะฮะนักเทศน์หลายๆคนเวลาเทศในพิธีไว้แล้วยืนยันว่าชายคนนี้หญิงผู้นี้ที่ล่วงหลับไปแล้วตอนนี้ได้ไปสวรรค์แล้ว และวันพิพากษามีไว้ทำไมครับ ถ้าทุกคนตายแล้วไปสวรรค์หมดเลย ไม่ต้องรับผิดชอบความบาปที่หมกเม็ดแล้วครับ เราจะไปรู้หรอครับ ว่าแต่ละคนหมกเม็ดความบาปอะไรบ้างที่ไม่ได้สารภาพต่อพระเจ้าเราไม่รู้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์การันตี ว่าใครจะไปหรือไม่ได้ไปถูกไหมต้องเป็น พระเยซูคริสต์เพราะพระองค์เป็นผู้พิพากษา ผมพูดถูกต้องไหมพี่น้อง ดังนั้นหนุนใจพี่น้องครับ การที่เราอ่านและศึกษานะและฟังในสิ่งพระเจ้าสอนนั้นสำคัญมาก เพราะไม่เช่นนั้นเราก็จะหลงไปกับคำสอนที่ไม่ถูกต้องขัดและบิดเบือนต่อถ้อยคำอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า วันนี้หนุนใจพี่น้องนะครับ ไม่พอพี่น้องครับ เราเลือกสรรถ้าจากท่ามกลางชนชาติทั้งหลายเพราะแผ่นดินทั้งสิ้นเป็นของเราเนี่ยชนชาติไทยเราถูกเลือก ผมเป็นคนไทยคนหนึ่งที่ถูกเลือกให้เข้ามาสู่แหละครับพระราชกิจของพระเจ้ายังมีคนไทยอีกมากมายพี่น้องก็โอ้โหหลายสิบล้านคน เฉพาะจังหวัดตรังเองก็ 640,000 คน แต่อย่างน้อยผมเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ นะท่ามกลางบรรดาประชาชาตินะเพื่อเข้าสู่งานพันธกิจพระเยซูคริสต์ ดังนั้นต้องตั้งใจพี่น้องครับพี่น้องก็ถูกเลือกผมถูกเลือกและเราทุกคนมีหน้าที่แน่นอนพี่น้องครับเป็นหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากพระเยซูเจ้าเหมือนที่อาจารย์เปาโลได้ตักเตือนเรา เรายังมีลมหายใจอยู่ทุกวันนี้พี่น้องครับที่ยังไม่ล่วงหลับไปเพราะเรายังมีหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติยังต้องประกาศยังต้องเป็นพยาน ยังต้องนำคนอีกมากมายนะครับที่อยู่ภายใต้อานุภาพมารร้ายนั้นเข้ามานะครับเป็นคนในครอบครัวพระเจ้า วันนี้ก็อยากหนุนใจซึ่งกันและกันพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับเรามาดูการภาวนาพระคำพระเจ้าสำคัญมากเรื่องนี้ ทำไมสำคัญพระเจ้าไม่สั่งไว้ใช่ไหมครับว่าให้ภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืนแหมพี่น้องคิดดูนะครับทำทุกวันด้วย นะเหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าอ่านพระคัมภีร์ทุกคำคริสเตียนหลายคนก็ไม่อ่านทุกคำ นะมีข้ออ้างโน่นนี่นั่นให้อ่านทุกวันก็เหมือนกัน ก็ไม่อ่านอีกในบางคนพี่น้องครับโน่นไปฟังวันอาทิตย์วันเดียวอาจารย์เทศนาทั้ง6วันไม่เคยแตะพระคัมภีร์เลยไม่อ่านเลยพี่น้องกำลังทำผิดอย่างมโหฬารนะครับพี่น้องเอาละที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำเราต้องทำอย่างเงี้ยภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืนทำไมต้องภาวนาเพราะการภาวนาเป็นการใคร่ครวญ ไม่ใช่แค่อ่านผ่านๆ เราใคร่ครวญพระเจ้าสอนอะไรตักเตือนอะไร นะพระเจ้าให้เราเกี่ยวข้องในเรื่องใดบ้างนะตามพระประสงค์ของพระเจ้าเราใคร่ครวญและนำสิ่งที่ได้รับนั้นพี่น้องครับมาอธิษฐานกับพระองค์เป็นสิ่งที่ดีสุดนะครับเหมือนกับนะครับเราเอาพระคำพระเจ้ามาเป็นคำอธิษฐานพี่น้องคิดว่าพระเจ้าพอพระทัยไหมครับ ไม่ใช่เราอธิษฐานเรื่อยเปื่อยแล้วก็ไม่รู้พี่น้องครับแต่เราอ่านพระคำพระเจ้าเราได้รับสิ่งดีๆจากพระเจ้าเรานำสิ่งนั้นมาเป็นเครื่องหอมบูชาแด่พระเจ้านะครับมาดูด้วยกันวันนี้สดุดี119ข้อที่115โอ้พี่น้อง ผมนำพี่น้องมาอธิษฐานข้อที่115นะครับ เนี่ยเจ้าคนทำชั่ว ไปเสียจากข้าเพื่อข้าจะรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าของข้า พี่น้องชัดเจนนะครับ เนี่ยพี่น้อง ได้ข้อคิดอะไรบ้าง ในสังคมอาจจะมีคนชวนเราพี่น้องครับไปทำในสิ่งที่ไม่ดี เราจะมีเพื่อนหลายคนอาจจะชวนเราทำในสิ่งที่ไปเกี่ยวข้องพวกอาบายมุขต่างๆสมมตินะเหมือนเราอยู่ในสังคมพี่น้องครับเรามีเพื่อนหลากหลาย แต่จะมีเพื่อนบางคนที่เข้าข่ายว่าไม่ถูกต้องนะและมาชักจูงชักนำพี่น้องครับพระคัมภีร์เลยแบบครับเราต้องรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าของเรา เราอ้างได้เลยพี่น้องครับเขาว่าทำไมไม่ทำเราอ้างเราเป็นแบบนี้แบบนี้นะ เหมือนพี่น้องคนหนึ่งนะครับเขามาเล่าเป็นพยานให้ฟังว่า มีคนพูดว่าทำไมไม่กิน อาหาร ที่เซ่นไหว้แล้วนะครับ เขาบอกไม่เห็นมีอะไรเลยทำไมกินไม่ได้นะมันก็คืออาหารเห็นไหม พี่น้องของเราตอบอย่างชัดเจนเลยครับว่าอาหารที่เซ่นไหว้รูปเคารพนั้น นะครับเราไม่กินเพราะเป็นคำสั่งของพระเจ้าไหว้ผีแล้วเป็นของผีผีกินแล้วเราไม่กินประมาณนี้นะครับคือพูดตรงๆไปเลยใช่ครับหลายคนบอกโหพูดขนาดนั้นเพื่อนไม่โกรธเหรอพูดให้เขารู้ฮะ ให้เขารู้ชัดเจนไปเลยต่อไปเนี่ยแน่นอนเลยครับเขาจะไม่กล้าชวนเรากินอีกต่อไปเพราะว่า เราไม่กินของเซ่นไหว้ใช่ไหมครับก็พูดออกไปเราพูดต่อเบื้องพระพักตร์พระเจ้าด้วยไม่ต้องอ้อมค้อมพี่น้องครับชี้แจงอธิบายให้ชัดเจนเหมือนผมพูดกับคุณแม่ก็เหมือนกันพี่นะครับคุณแม่ก็นะครับตรุษจีนมาอะไรมาใช่ไหมครับก็ทำหมูเห็ดเป็ดไก่นะไหว้นะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผมก็บอกแม่ผมไม่ทานสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ ผมเป็นคริสเตียน คริสเตียนก็จะไม่กินของที่เซ่นไหว้อ๋อเหรอ ไม่เป็นไรนะวันหลังแม่จะได้รู้เห็นไหม แม่ไม่ได้โกรธผมแต่เมื่อเราชี้แจงเข้าใจใช่ไหมแม่เข้าใจว่าต่อไปนะครับเวลาถึงช่วงเวลานี้เทศกาลแบบนี้แม่จะซื้อต่างหากที่ไม่เกี่ยวการไหว้ และทำพิเศษเลยให้กับผมเห็นไหมพี่น้องมันอยู่ที่ตัวเราชี้แจงไปเลยครับพูดออกไปให้เขาเข้าใจนะครับ มาดูวันนี้ผมนำอธิษฐานยังไงข้าแต่พระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์ คนชั่วคนอธรรมต่างๆรายล้อมข้าพระองค์แทบทุกวันถูกไหมพี่น้องเราเดินท่ามกลางคนมากมายพี่น้องครับเราไม่รู้ใครเป็นโจรบ้างใช่ไหมพี่น้องเราไม่รู้แต่เรารู้คือทุกวันนี้พี่น้องครับเราอยู่ในสังคมที่มืดบอดฝ่ายวิญญาณนะทั้งคนรูปเวณีคนผู้มุสานินทาให้ร้ายและคนที่หว่านความแตกร้าวท่ามกลางพี่น้อง นะอาจจะมีปะปนในคริสตจักรด้วย คริสเตียนบางคนก็กำลังหว่านความแตกร้าวท่ามกลางพี่น้องทั้งที่รู้นะครับว่าสิ่งที่หว่านไปนั้นมันไม่ถูกต้อง พี่น้องครับนินทาให้ร้ายแล้วก่อให้เกิดความแตกแยกเกิดขึ้น พี่น้องครับบางคนที่ทำอยู่ฟังนะครับ ท่านกำลังทำในสิ่งพระเจ้าเกลียดชังมากๆไปอ่านดูครับพี่น้อง ใน สุภาษิตบทที่6 7สิ่งที่พระเจ้าเกลียดชังลงไปอ่านดูและเป็นคริสเตียนเป็นลูกพระเจ้าและกลับไปทำในสิ่งพระเจ้าเกลียดชังวันพิพากษาจะเหลือแล้วครับพี่น้องถูกต้องไหมพี่น้องเนี่ย ถ้าเกิดเขาทำแบบนี้สมมุตินะครับหว่านความแตกร้าวแตกแยกในโบสถ์นะครับนู่นนี่นั่นมีปัญหาเยอะแยะมากมายแต่พอล่วงลับไป นักเทศบอกว่าโอ้ตอนนี้เขาขึ้นสวรรค์แล้วไปอยู่สวรรค์สถานแล้วไปได้ยังไงล่ะครับพี่น้องถูกไหมมันก็ต้องรอวันพิพากษาความจริงก็คือความจริงบิดเบือนไม่ได้ต้องรอการพิพากษาทุกคนไม่ว่าคุณจะ ตายไปกี่ปีพันปีก็ตามก็ต้องรอนะเพราะมีเขียนอย่างนั้นกฎหมายกฎเกณฑ์เจ้าเขียนอย่างนั้นว่าต้องรอนะทุกคนต้องรอวันพิพากษานะครับ คนที่หว่านความแตกร้าวท่ามกลางพี่น้องเข้ามาหว่านนะล้อมชวนให้ข้าพระองค์ทำบาปตามพวกเขาเห็นไหมทำบาปตามพวกเขาจะเรื่องใดก็แล้วแต่พี่น้องครับเรารู้ผมเชื่อว่าจิตสามัญสำนึกคริสเตียนแท้นะครับต้องรู้ว่าการที่มีเพื่อนมาชวนเราไปทำบางสิ่งบางอย่างนั้นเรารู้ว่าไอ้นี่ไม่ได้ละ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราเห็นแก่ผลประโยชน์ที่เพื่อนให้บางคนถูกชักจูงเพราะและรักเงินทอง หวังอยากได้และสุดท้ายพี่น้องครับก็ทำผิดทำบาปต่อเบื้องพระพักตร์ของพระเจ้านะครับ ดังนั้นวันนี้พี่น้องครับข้าแต่พระเจ้าขอจิตใจของข้าพระองค์นั้นมั่นคงในบรรดาพระโอวาทของพระองค์อยู่เสมอทุกๆวัน เป็นนะฮะมั่นคงทุกวันคืออ่านพระคัมภีร์ทุกวันรับการฟื้นฟูทุกวันเพราะกฎหมายกฎเกณฑ์พระเจ้ารอบคอบและฟื้นฟูจิตวิญญาณ ดังคริสเตียนเลยต้องอ่านทุกวันเพราะรับการฟื้นฟูทุกการได้รับการ protect หรือการปกป้องจากความคิดของพระเจ้าใช่ไหมเวลามีการล่อลวงเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เราอ่านสิ่งที่เราใคร่ครวญแต่ละวันนั้นก็จะป้องกันชีวิตของเราไว้ คุ้มครองจิตใจของเราไว้นะโดยไม่หลงจนนะกับการกระทำของคนเหล่านั้นพระบิดาเจ้าข้าไหมขอการปกป้องของการคุ้มครองที่มาจากพระเจ้าแต่เราเองก็ต้องอยู่กับการอ่านการศึกษาพระคำทุกวันภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับข้าพระองค์จึงอธิษฐานทูลขอต่อพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนเนี่ยพี่น้อง ผมนำพี่น้องนะครับอย่าลืมว่าสดุดี119มีทั้งหมด176ข้อ ตอนนี้ผมนำพี่น้องภาวนาหรืออธิษฐานตามข้อพระคำมาถึงข้อที่115นะพี่น้องลองไปย้อนดูนะครับนะ ใน YouTube นะฮะที่ผมโพสต์ไว้ ก็เชื่อว่าสิ่งที่ผมทำไปพี่น้องครับข้อคิดจากข้อพระคำในแต่ละวันจะเป็นประโยชน์เป็นพระพรกับพี่น้องโดยเฉพาะผู้เชื่อใหม่ พี่น้องครับผมเป็นคนที่ตรงไปตรงมาตามพระคัมภีร์นะครับ หลายคนรู้สึกอึดอัดใจอาจารย์ฟูหูเทศตรงเกินไป พระคำพระเจ้าว่าทางพระเจ้าตรงไปครับ เราก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมาไม่จำเป็นต้องอ้อมค้อมถูกไหมพี่น้อง เหมือนที่คนในยุคนั้นนะห้ามนะครับผู้รับใช้พระเจ้าห้ามพูดเรื่องพระเยซูเขาบอกเขาไม่กลัวหรอกครับ เขาเชื่อฟังพระเจ้าเขาพูดเขาประกาศเขาเป็นพยานเพราะนี่คือเรื่องจริงนี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งให้ทำ ดังนั้นขณะที่มีลมหายใจ ยังมีเวลาในการรับใช้พระเจ้าอ่านศึกษาทำความเข้าใจ และนำมาสอนนำมาชี้แจงให้คนที่ยังสงสัยอยู่นั้นเขาจุใจคือเขาเข้าใจแล้วนะว่าทำไมเราไม่ทำ ทำไมเราไม่พูดเพราะอะไร นี่แหละครับคริสเตียน ขอบคุณพระเจ้าพี่น้องครับที่พี่น้องหลายคนก็มีโอกาสอธิษฐานเผื่อผมในการรับใช้พระเจ้านะครับพี่น้องครับกลับมาพบรายการข้อคิดจากข้อพระคำได้ใหม่ในวันต่อไปครับพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ